รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
สวัสดีครับท่านผู้ชมครับพบกับอาทิตย์ข่าวเด็ดกับไชยายิ้มนะครับสัปดาห์นี้ก็หนีไม่พ้นถึงเรื่องที่เรียกว่าพี่น้องประชาชนโดยเฉพาะยิ่งบรรดาภัตตาคารร้านอาหารก็ได้ถือว่าเปิดบริการกันพอสมควรเนี่ยนะครับ แล้วก็ในเรื่องของเรื่องวัคซีนแห่งชาติที่ท่านนายกรัฐมนตรีได้ประกาศได้2 สัปดาห์แล้วนะครับและในขณะเดียวกันก็ถือว่าจะเรียกว่าเบรกหัวทิ่มซึ่งไม่ใช่เป็นคำพูดของไชยานะครับแต่เป็นคำพูดของบรรดาสื่อมวลชนทั้งหลายในเรื่องที่จะเปิดสถานีบางซื่อและเปลี่ยนจากคำว่า walk in ก็เป็น on site เนี่ยนะครับ ในขณะเดียวกันที่ประเทศสิงคโปร์กับไต้หวันที่หยุดในเรื่องของโควิด -19 มาแล้วแต่ก็เพิ่งระบาดได้ประมาณสัก1 สัปดาห์ที่ผ่านมาเนี่ยนะครับก็จากตัวเลขที่เป็นศูนย์แต่เพิ่งระบาดมาทั้งที่ไต้หวันแล้วก็ที่สิงคโปร์เนี่ยนะครับ แต่ก่อนอื่นมาติดตามกันถึงเรื่องของ วันที่ 17 เมื่อวันจันทร์ที่ผ่านมาประมาณเกือบๆจะ1 สัปดาห์เต็มๆนะครับจากในเรื่องของพรกบริหารราชการในสถานการณ์ฉุกเฉินเนี่ยนะครับก็ เพิ่มจากพื้นที่ควบคุมสูงสุดและเข้มงวดสีแดงเข้มนะครับจากเดิม 6 จังหวัดลดเหลือเพียง 4 จังหวัดนะครับก็คือกรุงเทพมหานครนนทบุรีปทุมธานีสมุทรปราการนะครับมาตรการก็คือว่าสามารถนั่งรับประทานอาหารได้แต่ไม่เกิน 25% หมายถึงว่า1โต๊ะ4 คนนั่งได้เพียง1ท่านเท่านั้นเองเนี่ยนะครับเปิดได้เวลาไม่เกิน 21 นาฬิกาหรือ 3 ทุ่มแต่ขายกลับบ้านได้ไม่เกิน 5 ทุ่มนะครับแต่ก็ยังห้ามดื่มบริโภคก็ขออภัยครับห้ามดื่มสุราหรือแอลกอฮอล์นะครับก็ถือว่ายังดีนะครับที่จะปิดไว้ประมาณสัก 2-3 สัปดาห์ก็ยังนั่ง ดื่มยังนั่งรับประทานอาหารได้ถึง 3 ทุ่มเนี่ยนะครับ และพื้นที่ที่ควบคุมสูงสุดก็คือสีแดงจากสีแดงเข้มเป็นสีแดงนะครับ45 จังหวัดลดเหลือเพียง 17 จังหวัดก็มีจังหวัดกาญจนบุรีชลบุรี8 ริ้วตากนครปฐมนะครับก็เลื่อยลงมาไปจนไปถึงจังหวัดสมุทรสาครสงขลาและสุราษฎร์ธานีนะครับนั่งกินได้จาก 3 ทุ่มเป็นถึง 5 ทุ่มแต่ห้ามบริโภคเครื่องดื่มแอลกอฮอล์หรือดื่มสุรานะครับ และพื้นที่ที่ควบคุม <coughs> สีส้มจาก 26 จังหวัดก็เพิ่มขึ้นเป็น 56 จังหวัดนะครับจังหวัดที่เหลือ ทั้งหมดเนี่ยก็สามารถนั่งกินอาหารได้ตามปกตินะครับก็ประมาณสัก 5 ทุ่มถึง 2 ยามนะครับอย่างไรก็ตามยังห้ามดื่มสุราหรือห้ามดื่มแอลกอฮอล์ก็ถือว่ายังให้บริการกันอย่างดีนะครับแต่อย่างไรก็ตามเท่าที่ผมไปสังเกตการดูตามร้านอาหารต่างๆเมื่อตั้งแต่วันจันทร์วันอังคารและก็วันพุธที่ผ่านมายังมีผู้ที่มาใช้บริการนั่งได้ถึง 3 ทุ่ม ก็ประมาณสัก3โต๊ะ4โต๊ะเท่านั้นเองแต่ก็ยังดีนะครับที่ยังเปิดให้รับประทานอาหารกันได้ก็ถือว่าเป็นการช่วยเหลือผู้ประกอบการร้านค้าร้านอาหารทั้งหลายทั้งปวงก็ยังเป็นห่วงลูกโซ่ให้ไปซื้อวัตถุดิบกันได้ และในขณะเดียวกันมติคณะรัฐมนตรีมีมติให้กู้ 700,000 ล้านบาทนะครับเพื่อรองรับในเรื่องของระลอก 3 ให้มีการกู้เงินเพิ่มจากเดิมที่กู้ไว้แล้ว 1.1 แสนล้านบาทนะครับซึ่งก็หมดแล้วแต่ก็ถือว่า จากโครงการต่างๆที่ในส่วนรัฐบาลได้ช่วยเหลือพี่น้องประชาชนอาทิเรื่องคนละครึ่งก็ดีเรารักกันมาตรา 33 เรารักกันเนี่ยนะครับแต่ก็ได้ช่วยเหลือพี่น้องประชาชนมาเกือบๆจะ 10 เดือนที่ผ่านมานะครับ และก็ขอเน้นย้ำว่าในเรื่องของท่านนายกรัฐมนตรีบอกว่าเรื่องวัคซีนนั้นเป็นวาระแห่งชาตินะครับ และในขณะเดียวกันนะครับผู้ที่ติดเชื้อโควิดนั้นก็น่าจะประมาณ จำนวนปริมาณเมื่อวันพฤหัสบดีและวันศุกร์ที่ผ่านมาก็ลดลงมาเกือบๆจะ 120,000 กว่ารายนะครับหายแล้วประมาณ 75,000 กว่ารายและเสียชีวิตก็วันนี้เราอัดเทปกันในช่วงหัวค่ำของวันพฤหัสบดีนะครับก็เสียชีวิตแล้วประมาณ670กว่ารายนะครับก็อาจจะเสียชีวิตเพิ่มแต่จำนวนก็ค่อยๆลดลงนะครับทั่วทั้งโลกขณะนี้ติดเชื้อแล้วประมาณ100เกือบ70 ล้านคนแล้วนะครับเสียชีวิตแล้วเนี่ยประมาณ 340,000 กว่ารายนะครับก็ยังมีปริมาณที่เพิ่มขึ้นอย่างต่อเนื่องและขอเน้นย้ำอีกครั้งหนึ่งสิงคโปร์กับไต้หวันก็หยุดแพร่โควิดกันมาพอสมควรหลายเดือนทีเดียวนะครับแต่อยู่วันดีคืนดีก็มาติดเชื้อจากบรรดา นักบินที่บินเข้าบินออกนะครับและก็จากสถานบันเทิงคล้ายๆกับประเทศไทยไม่น่าเชื่อเนี่ยนะครับก็กลับมาระบาดกันอีกครั้งหนึ่งในขณะเดียวกันนะครับก็ในเรื่องของที่ผมได้เรียนไปเมื่อสักครู่เนี่ยนะครับจากท่านนายกรัฐมนตรีก็บอกว่าจะระดมปูพรมพูดแบบทหารเลยเนี่ยนะครับคือปูพรมฉีดวัคซีนให้กับประชาชน ทั่วทั้งกรุงเทพโดยเฉพาะยิ่งกรุงเทพมหานครนั้นเป็นพื้นที่เสี่ยงสูงและเป็นศูนย์กลางทางเศรษฐกิจและก็จะปูพรมฉีดวัคซีนให้ในเดือนมิถุนายนกับเดือนกรกฎาคมนะครับให้ได้สูงสุดประมาณ 70 ถึง 75% ของประชากรทั้งหมดนะครับแล้วก็จะเป็นจุดฉีดหลักทั้งสิ้นนะครับให้กับ กรุงเทพมหานครทั้งหมดเนี่ยนะครับโดยเฉพาะยิ่งก็เรียกว่าผมไม่ใช่เป็นคำศัพท์ของผมเองนะครับเป็นคำศัพท์ของบรรดาพี่น้องสื่อมวลชนทั้งหลายบอกว่าเบรกหัวทิ่ม ที่ท่านรัฐมนตรีว่าการกระทรวงคมนาคมบอกว่าจะใช้สถานี กลางบางซื่อให้เป็นจุด walk in เข้ามาฉีดเนี่ยนะครับท่านก็บอกว่า ท่านบอกว่า <coughs> จะก่อให้เกิดพี่น้องนั้นเข้ามาใช้บริการจำนวนมากก็จะกลายเป็นคลัสเตอร์ใหม่ที่มีการชุมนุมกันอย่างมากมายท่านก็ บอกว่าไม่อยากให้มีการ walk in นะครับแล้วก็ไม่สำคัญเท่ากับว่าถ้ามีการมาเดินเข้ามาใช้จำนวนมากเนี่ยนะครับเพราะฉะนั้นก็ให้เลิกใช้นะครับโดยท่านโฆษกประจำสำนักนายกรัฐมนตรีคุณอนุชาบูรพชัยศรีเนี่ยนะครับก็บอกว่าเลิกใช้คำว่า walk in ให้ใช้คำว่า on site แทนเนี่ยนะครับ อย่างไรก็ตามนะครับก็ให้มีการช่วยเหลือดูแลพี่น้องประชาชนให้มากที่สุดเท่าที่จะมากได้นะครับและท่านอนุทินชาญวีรกูลท่านรัฐมนตรีว่าการกระทรวงสาธารณสุขก็ไม่ได้ที่จะโต้เถียงอะไรทั้งสิ้นและก็อธิบายหรือพูดอะไรมากมายบอกว่าตามที่นายกรัฐมนตรีสั่งการครับ อย่างไรก็ดีนะครับ <coughs> สิ่งที่สำนักงานสถิติแห่งชาติเผยผลสำรวจพบว่าชาวบ้านพึงพอใจ มาตรการเยียวยาโควิด -19 ระดับมากถึงมากที่สุดนะครับร้อยละ 81.2 แต่ก็บอกว่าเรื่องแจก เงินสดนั้นก็ดีนะครับส่วนเรื่องการจัดหาวัคซีนประชาชนมีความพึงพอใจในระดับมากถึงมากที่สุดร้อยละ 66.3% แต่ขอเน้นนะครับว่าเป็นการศึกสำรวจพี่น้องประชาชนตั้งแต่อายุ 18 ปีขึ้นไปทั่วประเทศจำนวนเกือบๆจะ 10,000 คนเนี่ยนะครับแต่เป็นเพียงสำรวจเมื่อวันที่ 8 ถึง 15 มีนาคม นะครับในช่วงนั้นเนี่ยเป็นการสำรวจตั้งแต่เดือนมีนาคมแต่เพิ่งมาแจ้งในที่ประชุมคณะรัฐมนตรีเมื่อวันอังคารที่ผ่านมา อย่างไรก็ดีนะครับการสำรวจนั้นเนี่ยเป็นการสำรวจเมื่อเดือนมีนาคมขอเน้นย้ำอีกครั้งหนึ่งนะครับแต่ตั้งแต่เดือนเมษายนถึงพฤษภาคม วันนี้ก็เข้าเป็นวันที่ 20 กว่าๆจะเกือบจะปลายเดือน พฤษภาคมแล้วนะครับความรู้สึกประชาชนอาจจะเปลี่ยนไปอย่างไรก็ดีครับประชาชนร้อยละ 99.7 เกือบจะ 100% นะครับรับทราบมาตรการช่วยเหลือเยียวยาภาครัฐ โดยประชาชนมีความพึงพอใจมาก ที่สุดเนี่ยนะครับถึงร้อยละ 80 1.2% นะครับแล้วก็ พอใจปานกลางร้อยละ 15.9 พอใจน้อยที่สุดร้อยละ 2 และไม่พึงพอใจเลยเพียงแต่ร้อยละ 0.6 เท่านั้นเองเนี่ยนะครับโครงการเราเที่ยวด้วยการระดับมากถึงมากที่สุดร้อยละ 59.9 นะครับพึงพอใจระดับมากถึงมากที่สุดโครงการ คนละครึ่งร้อยละ 82.7 ทีเดียวนะครับโครงการเราชนะร้อยละ 86.7 และมาตรา ม.33 เรารักกันร้อยละ 67.8 ทีเดียวนะครับสำหรับมาตรการที่เราต้องการช่วยเหลือมากที่สุดเลยก็คือโครงการเราชนะนะครับอย่างไรก็ดีครับที่สิ่งที่ต้องการมากที่สุดเลยก็คือในเรื่องของต้องการที่จะได้รับวัคซีนให้มากที่สุดเท่าที่จะมากได้ซึ่งท่านนายกรัฐมนตรีก็ได้ แถลงการชี้แจงแล้วว่าจะปูพรมพูดแบบในลักษณะที่เป็นแบบทหารก็คือปูพรมที่ให้ได้ฉีดเน้นย้ำอีกครั้งหนึ่งเนี่ยนะครับในเดือนมิถุนายนกับเดือนกรกฎาคมให้มากที่สุดถึง 70-75% เลยครับ ในขณะเดียวกันครับ ท่านนางสาวตรีนุชเทียนทองรัฐมนตรีว่าการกระทรวงศึกษาธิการเปิดเผยนะครับว่า เลื่อนการเปิดเทอมครับจากวันที่ 1 มิถุนายนให้ไปเปิดเทอมวันที่ 14 มิถุนายนนะครับเพื่อลดความเสี่ยงให้เกิดจากเชื้อโควิด -19 ในบุคลากรทางการศึกษานะครับเพราะเกรงว่า จะก่อให้เกิดความรุนแรงอย่างต่อเนื่องซึ่งกระทรวงศึกษามีความห่วงใยทางสุขภาพของผู้เรียนและผู้สอนในสถานที่ศึกษาต่างๆนะครับในขณะเดียวกันก็เป็นเรื่องปกติครับเพราะว่าจากขณะนี้ยังมีการแพร่ระบาดก็ยังต่อเนื่องและก็ยังมีคลัสเตอร์ใหม่ๆที่ยังเกิดขึ้นอยู่ในหมู่คนงานก่อสร้างในหมู่ บรรดา นักเรียนนักศึกษาแล้วก็ยังมีการเพิ่มคลัสเตอร์กันเกิดขึ้นใหม่ๆแม้กระทั่งพระสงฆ์องค์เจ้าก็ยังได้รับการฉีดวัคซีนบุคลากรทางการแพทย์นะครับผมก็ได้ไปสำรวจถึงบรรดาสถาบันบำราศนราดูรก็ดีบรรดาที่โรงพยาบาลศรีธัญญากระทรวงสาธารณสุขเห็นใจบุคลากรทางการแพทย์อย่างมากทีเดียวนะครับเพราะว่า พอถึงเวลาตอนเที่ยงนั้นเนี่ยนั่งอยู่กับพื้นรับประทานอาหารกันเนี่ยนะครับก็ไม่ได้ทานเลยกันมากมายกินแกงเกิงแกงอะไรต่ออะไรต่างๆกินส้มตำกินไก่ย่างกินข้าวเหนียวมีเวลาพักกันน่าจะประมาณสักไม่เกิน 35-40 นาทีเท่านั้นเองก็ถือว่าน่าสงสารมากที่สุดเลยเนี่ยนะครับก็ถือว่าเป็นเรื่องที่ น่าเห็นใจทีเดียวผมก็ จะนำบรรดาอาหารดีๆไปให้ ช่วยเหลือนะครับก็น่าจะส่งพิซซ่าไปบ้างส่งส้มตำไก่ย่างข้าวหนมข้าวเหนียวไปช่วยเหลือบรรดาบุคลากรทางการแพทย์และนางพยาบาลทั้งหลายนะครับเดี๋ยวเรามาติดตามกันเรื่องสถานการณ์ของเรื่องพิษโควิดเนี่ยส่งผลกระทบกับเรื่องสภาวะเศรษฐกิจอย่างไรบ้างเดี๋ยวเราพักกันสักครู่ครับ
Full play. The left back once more, but that first touch with his head is.
มาติดตามตัวเลขทางสภาวะเศรษฐกิจกันบ้างนะครับเนื่องด้วยสถานการณ์เรื่องโควิด -19 เนี่ยนะครับจากสภาพัฒนาเศรษฐกิจและสังคมแห่งชาตินะครับแถลงตัวเลขผลิตภัณฑ์มวลรวมภายในประเทศนะครับก็บอกหรือ GDP ที่เราเรียกกันเนี่ยนะครับก็บอกว่าจากสถานการณ์โควิด -19 แนวโน้มเศรษฐกิจ 2564 เอาตลอดทั้งปีกันก่อนเนี่ยนะครับบอกว่าจากเดิมที่คาดการณ์กันว่าจะขยายตัวประมาณ 4% แต่ก็ปรากฏว่าน่าจะขยายตัวประมาณ 2.5 ถึง 3.5% แต่อาจจะเหลือเพียงขยายตัวเพียง 1.5 หรือ 2.5% นะครับหรือเฉลี่ยขยายตัวเพียง 2% เท่านั้นเองเนี่ยนะครับจากเมื่อปีที่แล้ว 2563 ขยายตัวเพียง 6.1% ทั้งนี้เนี่ยนะครับก็อาจจะทำให้เรื่องอุตสาหกรรมการส่งออกซึ่งผมได้สนทนาพูดคุยและสัมภาษณ์ท่านรัฐมนตรีว่าการกระทรวงพาณิชย์คุณจุรินทร์ลักษณะวิสิทธิ์บอกว่าในรูปแบบของดอลลาร์สหรัฐเนี่ยนะครับหรือ GDP ขออภัยครับจำนวนตัวเลขส่งออก ไปยังต่างประเทศเนี่ยนะครับท่านก็บุกทั้งตลาดจีนโดยเฉพาะยิ่งตลาดจีนแล้วก็ตลาดอินเดียมากที่สุดเนี่ยนะครับบอกว่า อัตราการขยายตัวทางเรื่องส่งออกเนี่ยสูงถึง 13% ทีเดียวเนี่ยนะครับ โดยเฉพาะยิ่งเรื่องอุปโภคบริโภคและการลงทุนภาคเอกชนได้รับการสนับสนุนเรื่องลงทุนภาครัฐและก็ภาคเอกชนมากที่สุดเนี่ยนะครับท่านก็โดยเฉพาะยิ่งเรื่องออนไลน์ก็ไม่สามารถเดินทางไปต่างประเทศได้ก็ใช้บรรดาทูตพาณิชย์ทั้งหลายเนี่ยนะครับ ในขณะเดียวกันอุตสาหกรรมหลักอีกหนึ่งอันคืออุตสาหกรรมการท่องเที่ยวแต่ไม่ใช่เป็นความผิดของภาครัฐบาลนะครับแล้วก็ภาคประชาชนเป็นเรื่องของสถานการณ์เรื่องโควิด -19 แต่ปีนี้น่าจะมีนักท่องเที่ยวจากเดิมมีถึง 40 ถึง 41 ล้านคน แต่ปีนี้น่าจะมีนักท่องเที่ยวเดินทางมาเที่ยวในประเทศไทยเพียงน่าจะ 500,000 คนเท่านั้นเองเนี่ยนะครับก็อย่างไรก็ดีขอเน้นย้ำอีกครั้งหนึ่งนะครับถ้าได้รับการฉีดวัคซีนให้มากที่สุดเท่าที่จะมากได้น่าจะเป็นตัวเลข ที่ดีที่สุดเลยเนี่ยนะครับก็น่าจะเหมือนประเทศอิสราเอลซึ่งวันนี้ประเทศอิสราเอลนั้นเนี่ยก็สามารถถอดหน้ากากอนามัยกันแล้วนะครับก็ ถือว่าแต่ถ้าอยู่ในอาคารก็ยังต้องสวมหน้ากากอนามัยกันอยู่ครับ และขณะเดียวกันนะครับก็ที่สำนักโฆษกทำเนียบรัฐบาลก็เปิดเผยว่า ถ้าผู้ใดนั้นเนี่ยสามารถที่จะฉีดวัคซีนถึง2เข็มแล้วจะได้วัคซีนพาสปอร์ตเนี่ยนะครับก็สามารถเดินทางท่องเที่ยวต่างประเทศได้จะต้องมี ทั้งหมดเนี่ยจะต้อง ผู้ต้องเดินทางไปต่างประเทศนั้นจะต้องมีขั้นตอนเตรียมเอกสารถึง4หลักฐานด้วยกันก็คือ1นำใบรับรองการฉีดวัคซีนป้องกันโควิด -19 เนี่ยครบ2เข็มซะก่อนซึ่งออกโดยสำนักอนามัยและสถานพยาบาลของรัฐและของภาคเอกชนนะครับ 2หนังสือเดินทางพาสปอร์ต 3หลักฐานการเดินทางโดยเฉพาะยิ่งเรื่องตั๋วเครื่องบินนะครับค่าเอกสาร50 บาทสำหรับจะยื่นขอวัคซีนพาสปอร์ตนั้นที่1ด่านควบคุมโรคติดต่อระหว่างประเทศที่ท่าอากาศยานสุวรรณภูมินะครับและก็2คลินิกเวชศาสตร์การเดินทางและการท่องเที่ยวสถาบันบำราศนราดูรที่จังหวัดนนทบุรีวันจันทร์ถึงวันศุกร์นะครับ 8:30 นเช้าถึงบ่าย 3 โมงเย็นหยุดวันเสาร์และอาทิตย์และวันหยุดนักขัตฤกษ์นะครับ3สถาบันป้องกันควบคุมโรคเขตเมืองบางเขนเฉพาะวันจันทร์ถึงวันศุกร์ หยุดวันอาทิตย์เสาร์อาทิตย์วันหยุดนักขัตฤกษ์นะครับตั้งแต่ 8:30 นถึงบ่าย 3 โมงเย็นและ4กองโรคติดต่อ ทั่วไปที่กรมควบคุมโรคติดต่อแต่ยื่นเฉพาะวันจันทร์และวันพุธเท่านั้นเองนะครับ 9 โมงเช้าถึงเที่ยงตรงเท่านั้นเองนะครับซึ่งคนไทยก็ที่อยากท่องเที่ยวต่างประเทศก็สามารถแต่ต้องฉีด2เข็มซะก่อนเนี่ยนะครับก็สามารถที่จะได้วัคซีนพาสปอร์ตเป็นต้นไปนะครับ และก็ข่าวดีเช่นเดียวกันนะครับสายการบินแห่งชาติก็ผ่านฉลุยนะครับเจ้าหนี้การบินไทยรับแผนฟื้นฟูกิจการนะครับบริษัทการบินไทยจำกัดมหาชนมีการพิจารณาเมื่อเช้าวันที่ 19 พฤษภาคมที่ประชุมมีมติโหวตยอมรับหนี้แผนฟื้นฟูกิจการการบินไทยและแผนที่เจ้าหนี้เสนอแก้ไข3ฉบับได้แก่ฉบับที่ 4 ผู้ทำแผนการบินไทยฉบับที่ 13 ธนาคารกรุงเทพและฉบับที่ 15 ชุมนุมสหกรณ์ออมทรัพย์แห่งประเทศไทย นะครับโดยยอมรับทั้งหมด 28 กลุ่มครับเจ้าหนี้ทั้งหมด 36 กลุ่มเจ้าหนี้รวมทั้งสิ้น 1.16 แสนล้านบาทครับคิดเป็น 91.56% เป็นเจ้าหนี้ที่ไม่น้อยกว่า 50% ของ หนี้โดยได้ออกเสียงลงคะแนนจึงเป็น ประชุมเจ้าหนี้มีมติยอมรับและแผนที่จะแก้ไขนะครับ เป็นฉบับที่ 4 ครับแผนเป็นคำร้องยื่นขอแก้ไขแผนฟื้นฟูของการบินไทยหรือ ในฐานะลูกหนี้ซึ่งระบุถึงเหตุผลการขอแก้ไขว่า หลังจากผู้ทำแผนได้หารือกับเจ้าหนี้สถาบันการเงินหลัก ทั้งเจ้าหนี้ตามแผนฟื้นฟูและเจ้าหนี้ที่มีโอกาสให้การสนับสนุนทางการเงินนะครับเห็นพ้องต้องกันว่าเงื่อนไขสำคัญที่ทำให้เจ้าหนี้มีความเชื่อมั่นในแผนฟื้นฟูจนเพียงพอที่เจ้าหนี้จะให้การสนับสนุนแผนฟื้นฟูตลอดจนเม็ดเงินก็คือการที่การบินไทยจะยังคงได้รับการสนับสนุนจากภาครัฐและได้รับสิทธิประโยชน์ในการประกอบธุรกิจการบินและธุรกิจที่เกี่ยวเนื่องตลอดจนสิทธิประโยชน์อื่นๆไม่ด้อยกว่าการเข้าสู่กระบวนการแผนฟื้นฟูนะครับซึ่งก็เป็นเรื่องที่น่ายินดีนะครับที่การบินไทยนั้นเป็นสายการบินแห่งชาติอยู่กับคนไทยมาประมาณ60 กว่าปีเช่นเดียวกันนะครับก็ยังถือว่ายังไม่ถึงกับต้องล้มละลายนะครับก็ถือว่าเป็นข่าวดีเช่นเดียวกันครับ ในขณะเดียวกันครับไปดูสำนักข่าว BBC ของประเทศอังกฤษนะครับรายงานบอกว่าองค์การอนามัยโลกหรือ WHO ของสหประชาชาตินะครับรายงานว่าการศึกษาครั้งแรกในโลกเกี่ยวกับชั่วโมงการทำงานอย่างยาวนานนะครับอาจจะเป็นสาเหตุการฆ่าชีวิตผู้คนไปประมาณ 745,000 กว่ารายนะครับในปีพ.ศ. 2559 ก็ประมาณสัก 5 ปีที่ผ่านมานะครับจากโรคหลอด เลือดและหัวใจ โดยคนไทยโดยขออภัยครับโดยคนในเอเชียตะวันออกเฉียงใต้และแปซิฟิกตะวันตก ได้รับผลกระทบมากที่สุดนะครับจากการวิจัยพบว่าการทำงาน 55 ชั่วโมงขึ้นไปต่อสัปดาห์มีความสัมพันธ์กับความเสี่ยงโรคหลอดเลือดสูงขึ้นถึง 35% นะครับและการเสี่ยงเสียชีวิตจากโรคหัวใจสูงขึ้นถึง 17% ครับเมื่อเปรียบเทียบกับคนทำงานสัปดาห์ละเพียง 35 ถึง 40 ชั่วโมงจากการศึกษาจัดทำโดยองค์การแรงงานระหว่างประเทศหรือ ILO ยังเผยอีกนะครับว่าเกือบ 3 ใน 4 ของผู้เสียชีวิตจากการทำงานเป็นเวลานานโดยเฉพาะยิ่งเป็นชายวัยกลางคนหรือผู้สูงอายุนะครับอย่างผมอย่างเงี้ยนะครับบ่อยครั้งการเสียชีวิตเกิดจากขึ้นภายหลังในช่วงบั้นปลายชีวิตบางครั้งกินเวลาหลายสิบปีให้หลังนานกว่าชั่วโมงของการทำงานที่ยาวนานก็ถึงเวลาก็ต้องนอนให้เพียงพอออกกำลังกายบ้างแล้วก็พักผ่อนบ้างโดยเฉพาะยิ่งในช่วงของวันเสาร์และวันอาทิตย์เนี่ยนะครับ อีกหนึ่งข่าวนะครับคณะรัฐมนตรีเห็นชอบยกเว้นภาษีเงินได้บุคคลธรรมดาและนิติบุคคลตลอดจนภาษีมูลค่าเพิ่มนะครับภาษีเฉพาะบุคคลอากรสแตมป์ให้กับลูกหนี้สถาบันการเงินในโครงการพักทรัพย์พักหนี้คาดว่าจะสูญเสียรายได้ 12,000 กว่าล้านบาทก็หนีไม่พ้นนะครับในเรื่องของโควิด -19 นะครับซึ่งคณะรัฐมนตรีมีมติเห็นชอบร่างกฎหมายตามมาตรการภาษีอากรเพื่อสนับสนุนการรับโอนทรัพย์สินหลักประกันเพื่อชำระหนี้หรือที่เรียกว่าพักทรัพย์พักหนี้เนี่ยนะครับซึ่งเป็นการยกเว้นภาษีอากรและการผ่อนปลนหลักเกณฑ์การจำหน่ายหนี้ ศูนย์จากบัญชีลูกหนี้เพื่อสนับสนุนการลดภาระหนี้ของผู้ประกอบการที่ได้รับผลกระทบจากการแพร่ระบาดของโควิด -19 เนี่ยนะครับก็เป็นมติของครม.ซึ่งเริ่มมาตั้งแต่วันที่ 23 มีนาคมเนี่ยนะครับและก็ประกาศในราชกิจจานุเบกษาผลบังคับใช้วันที่ 10 เมษายน 2564 นะครับก็ติดตามก็ได้ในราชกิจจานุเบกษาครับ และในขณะเดียวกันนะครับก็มาติดตามข่าวคราวถึงเรื่องของการประชาสัมพันธ์นะครับของ บริษัททางด่วนและรถไฟฟ้ากรุงเทพจำกัดมหาชนนะครับ บริษัททางด่วนรถไฟฟ้ากรุงเทพจำกัดมหาชนหรือ BEM ผู้ให้บริการทางด่วนและรถไฟฟ้า MRT นะครับสายสีน้ำเงินและสายสีม่วง ขอร่วมเป็นส่วนหนึ่งในการช่วยเหลือสังคมภายใต้โครงการ BEM ห่วงใยและสู้ภัยโควิด -19 นำโดยคุณวิทูล หทัยรัตนารองกรรมการผู้จัดการพร้อมด้วยผู้บริหารและพนักงานส่งมอบอุปกรณ์ป้องกันการแพร่ระบาดของเชื้อไวรัสโควิด -19 พร้อมทั้งของใช้จำเป็นเพื่อช่วยเหลือผู้ที่กำลังได้รับความเดือดร้อนจากการแพร่ระบาดของโควิด -19 ในชุมชนคลองเตยขณะนี้นะครับโดยได้จัดสิ่งของสนับสนุนเป็น2ส่วนให้สอดคล้องกับความต้องการอย่างเร่งด่วนส่วนหนึ่งมอบให้กับสำนักงานเขตคลองเตย เพื่อสนับสนุนภารกิจของเจ้าหน้าที่ในการเข้าไปคัดกรองเชิงรุกในชุมชนอาทิชุดป้องกันการติดเชื้อส่วนบุคคลก็คือชุด PPE เนี่ยนะครับหน้ากากผ้าหน้ากากอนามัยน้ำยาฆ่าเชื้อโรคถุงมือยางแอลกอฮอล์อีกส่วนหนึ่งนำไปช่วยเหลือบรรเทาความเดือดร้อนแก่ประชาชนในชุมชนคลองเตยผ่านมูลนิธิดวงประทีปครับเช่นหน้ากากผ้าหน้ากากอนามัยแอลกอฮอล์ข้าวสารนมกล่องบะหมี่กึ่งสำเร็จรูปอาหารกระป๋องถุงขยะสำหรับบรรจุขยะติดเชื้อรวมมูลค่าถึง 840,000 บาทครับโดยมีคุณปิยะธิดานิยมผู้อำนวยการเขตคลองเตยและคุณครูประทีปอึ้งทรงธรรมหาตะเลขาธิการมูลนิธิดวงประทีปเป็นผู้รับมอบเมื่อวันที่ 7 พฤษภาคมที่ผ่านนี้เองนะครับก็อย่างไรก็ตามถือว่าเป็นเรื่องที่ดีที่ บริษัททางด่วนรถไฟฟ้ากรุงเทพหรือ BEM จำกัดมหาชนนะครับยัง พยายามที่จะช่วยเหลือทั้งนี้ก็อย่าลืมสวมหน้ากากอนามัยและล้างมือให้สะอาดแล้วก็เว้นระยะห่างเมื่อมาใช้ รถไฟฟ้า MRT ทั้งสายสีน้ำเงินและสายสีม่วงนะครับเอาละครับวันนี้อาทิตย์ข่าวเด็ดกับไชยายิ้มเท่านี้ก่อนนะครับพบกับผมใหม่วันอาทิตย์หน้าวันนี้ลากันไปก่อนครับขอบพระคุณบรรดาสปอนเซอร์ทั้งหลายทั้ง CP ทั้ง Air Asia แล้วก็มหาวิทยาลัยศรีปทุมแล้วก็บริษัทไทยเบฟ แม้กระทั่งพันท้ายนรสิงห์แล้วก็อีกหลากหลายบริษัทเตียงโอมัสนะครับแล้วก็ อีกเยอะแยะมากนะครับที่สนับสนุนรายการครับวันนี้ลาไปก่อนครับสวัสดีครับ
Who wants a goal to get on to the end of it.